น้องๆเหมียวกินอาหารว่างกันวันนี้ ในวันที่ อากาศอึมครึม อึมครึมนิดหนึ่งฝนกำลังใกล้จะตกนะ กำลังใกล้จะตกครับกำลังกินอาหารว่างกัน ไม่ได้ไปไหนก็รวมมากินตรงนี้เลย จะมีเหมียวชาสี่ และข้าวสาม สายน้ำสายฟ้าสายฝนอีกสาม11ชีวิต และพี่ๆน้องใหม่ สมาชิกใหม่ก็มาร่วมด้วย สมาชิกใหม่ก็มาร่วมด้วยครับ มาร่วมด้วยสมาชิกใหม่ กินด้วยกันสมาชิกใหม่กินด้วยกันครับ มั่งมี พี่มั่งมีกินด้วยครับ พี่มั่งมีกินด้วยครับเอาไม้คู่กันนะครับให้น้องมั่งมีกินด้วยค่ะ แม่นาราย ครับให้เด็กชายมั่งมีกินด้วยแม่นารายเนาะ น้องๆทั้งหลายพี่กินด้วยนะครับ พี่เขา มาร่วมแก๊งกับพวกเราแล้วกินด้วยกันนะ กินแล้วก็ ไปเล่นต่อ เด็กๆเขาจะหิวบ่อย กินแล้วก็ออกไปเล่นต่อ เล่นถ้าเล่นเสร็จง่วงก็นอน ตามภาษาแมวน้อยเนาะเด็กๆ ครับกินเสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นกัน เดินเล่นพักผ่อน ตามอัธยาศัย ใครจะทำอะไรก็ขอเชิญค่ะ เจ้าเหมียวน้อยเหมียวใหญ่ เหมียวรุ่นจิ๋วก็มาค่ะ แม่นารายสีทองใหญ่ไปไหนกันน่ะ สาวพุ่มพวงนอนตรงนั้น สีทองน้อยปลามาด้วยสีทองน้อย ชาไข่มุก ข้าวเหนียวชามะนาวข้าวเจ้า ชานม ข้าวหอม สายน้ำ เอามากันแล้วเดี๋ยว มานั่งเล่นพักผ่อนกัน หลังจากอาหารว่างแล้ว มั่งมีและสีสุขก็มากินเหมือนกันครับ มั่งมีและสีสุขก็มากิน สีนวลก็มา แต่สีนวลทำไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะอาหารครับ มั่งมีสีสุขก็กินอาหารว่าง กินด้วยกันครับ สีสุขก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่สนใจจะเล่นมากกว่าครับ สนใจจะเล่นอ้อนหลวงปู่มากกว่านี่ อ้อนหลวงปู่มากกว่าสีสุข เจ้าสีนวล เจ้าสีนวลจะอ้อนหลวงปู่มากกว่า มั่งมีสีสุขก็กินอยู่นั่นนะ กินเสร็จแล้ว มั่งมีกินเยอะหน่อย เขาเป็นเหมียวผู้ชายทั้งคู่ กำลังวัยรุ่น วัยรุ่นแล้ว เดี๋ยวคุณหมอมาทำหมันก็จะได้ทำพร้อมกันเลยครับ เอาสองสายนี้ สองสายทำอะไรกันครับ สายฟ้ากับสายฝน กินแล้วมาช่วยกัน ช่วยกันเช็ดเนื้อเช็ดตัว เช็ดปากเช็ดหน้าให้กันเนาะ ดูน่ารักจังเลย พี่น้อง พี่น้องลูกของแม่เนื้อลาย สองชีวิตนี้เขารักกันดี เขาเป็นผู้ชายเหมือนกัน เป็นเด็กชาย เด็กชายสายฟ้ากับเด็กชายสายฝน ชายสายฟ้ากับเด็กชายสายฝน น่ารักจังเลย ช่วยกันดีเลยจังแล้วเนาะ ช่วยกันนะ ช่วยกัน ช่วยกัน นอนกันสองคน โชคดี เล่นอะไรกับพี่เขาลิงเร็ว เด็กชายโชคดี สาวจำปี สายน้ำ น้องสายน้ำ วันนี้ก็มาพักผ่อน พักผ่อนรับแสงแดดอ่อนๆ ไม่มีแดดวันนี้ ฝนจะตก ฝนจะตกไม่มีแดด อากาศเงียบนิ่ง ไม่มีแดดและไม่มีลม ชาไข่มุกกับชานม เสริมสวยให้กัน แต่งตัวให้กันครับ แม่เนื้อลาย สาวพุ่มพวง ครับ สำหรับคลิปนี้หลวงปู่นำภาพอันน่ารักน่ารักของน้องๆ เหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง ให้คนทุกท่านได้ดูได้ชมกันเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ